เอาละครับทุกคนสวัสดีผู้ชมนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกำเปียว นี่เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' แหม กลับมาอีกแล้วครับสำหรับคลิปที่สองสำหรับเกม Friday Night Funkin' นะฮะนี่เราอยู่กันใน mod Tabi vs Shaggy นั่นเอง เออ ทุกคนก็คงจะรู้จักนะครับ Tabi ก็คือแฟนเก่าของโจเฟนั่นเอง ทีนี้ ในตอนสุดท้ายนะครับ ฉากจบก็คือทาบิจะระเบิด เอ่อร้านอาหารใช่ไหมคุณผู้ชม ทีนี้ในร้านอาหารนั้นมีแช็กกี้ครับก็เลยแช็กกี้เลยเข้ามาช่วย <laughs> จริงๆไม่ใช่หรอกมั่วกูมั่วไปถ้าใครพร้อมแล้วก็เข้าไปกันเลยครับผม เดี๋ยว นี่นะครับอ่า เราไปที่ free play เราจะไม่เล่น story ครับเพราะมันนาน เราจะมีอยู่ทั้งหมด เพลงเดียวนะครับที่มีแช็กกี้ครับก็คือเพลงนี้ นี่ <coughs> Genocide Genocide อ่ะไป มาคุณผู้ชม เราจะไปดูกันนะครับว่าอ้าวเฮ้ย แช็กกี้ ดูดูดูผู้ชมแช็กกี้ boyfriend ยืนเป็นผักเลยดูดิ ย่า มันสั่นอย่างงี้ แล้ว แล้วทำไมแช็กกี้มันพอมันร้องปุ๊บมัน โอ้ยมันสั่น ความเท่ของเพลงมันหายไปไหนหมด ความเท่หายหมดแล้ว แบบแบบแบบอ่ะ เคจอมันสั่นจังวะ โอ้ จอ วาย จอมันสั่นเกิน แหม ชักกี้จะใช้พลังเพียง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง พูดที่อะไรวะเนี่ย ชักกี้จะใช้พลังเพียง ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยว มันสั่นนะคุณผู้ชมกดไม่โดนเลยเว้ยไม่หันเลยอ่ะ ดบดบดบ เฮ้ยทรี เฮ้ย วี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 โอ้ย หน้าจอแม่งกูนึกว่า คนสั่นสะเทือน <laughs> ความเท่ของเพลงหายไปหมดเลย โอ้ To be continue ด้วยว่ะคุณผู้ชม อ่า รู้สึกว่า mod เขาจะมีแค่นี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปลองดูใน Story Mode กันดีกว่าคุณผู้ชม ว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
Hey there, boyfriend.
อ่ะ มาละ Hey there boy ว่าไง boyfriend ปิ๊บ
I wanted to tell you that I'm inviting you with me to a restaurant.
ฉันจะบอกคุณว่า ฉันจะเชิญคุณไปที่เอ่อร้านอาหารนะนะ ปิ๊บ จริงเหรอ
Well, my father's friend invited me for some reason.
ใช่แล้ว เพื่อนของพ่อของฉันน่ะ เป็นคนเชิญไปเนื่องในโอกาสพิเศษ <laughs> สเก็ปบ๊อบบิ๊บบิ๊บดุบบุ๊บ
It's my favorite restaurant.
มันเป็นร้านอาหารโปรดของฉันด้วยนะ ฉันคิดว่าเขาน่าจะรู้นะ
Anyways, I wanted to take you as well.
เหมือนเขาได้พูดถึง ใครบางคนนะฮะ
I want y'all to meet each other already.
ยังไงก็ตาม
He's my uncle.
ฉันอยากให้นายปิ๊บ
Great, then I'm going to call for a taxi.
เยี่ยม งั้นเราจะเรียกแท็กซี่กันนะ แท็กซี่มาไวมาก เอาล่ะ นี่แหละ คือร้านอาหารของแฟนของลุงฉันอะนะ ว้าว ใหญ่จังเลย
Hey, boyfriend, I need to go to the bathroom.
มั่ง นี่ boyfriend ต้องการที่เข้าห้องน้ำอ่ะ
Wait for me here.
รอฉันแป๊บนะ ปิ๊บ skip เอ้ยผู้ชมเห็นทางบนขวาไหมเอ้ยบนซ้ายมีเท้าใครเห็นเปล่าคุ้นๆเปล่า
<laughs> Okay, okay. You can escort me there, my love.
ฉี่แบบอายอายครับ อายแบบบิ๊บบิ๊บฉี่โอ้ยพูดอะไรวะ
I love you too.
ฉันรักนายนะ
Huh?
ฮะ ทาบีเหรอจุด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  skip ปิ๊บใครเหรอ
Shit.
เชี่ยแหละ <laughs> อืม มาอย่างเท่
So, we finally meet after one year of hiding.
ใน ที่สุด ฉันก็ได้เจอแกหลังจากที่แกซ่อนมาหนึ่งปี เชี่ย <laughs> อันนี้คือ <laughs> ดูหน้า girlfriend เนี่ยแบบ
Wait, who are you?
เดี๋ยวแกคือใครนะ ฉันคือแฟนของ girlfriend
<laughs> So, you already started dating another guy.
แกเพิ่งจะเดทนะ สินะ
Yet another victim, huh?
แกคง เออ ไม่พร้อมแล้วมั้ง
Listen, dude. This is my battle, not yours.
ฟังนะเพื่อน
Just let me end this all.
นี่คือการต่อสู้ของฉัน
Leave!
ไม่ใช่ของแกโอ้ฉันจะเอ็นทุกอย่างเลยนี่แล้วก็ออกไป บีปับดับ skip ปุ๊บ
You do realize she is just using you.
เดี๋ยวช่างมาเถอะครับ <laughs> อ่ะ นี่ เป็นไง หาย boyfriend หายเหลือแต่ <laughs> ชักกี้ เอา อันนี้ในบทเรื่องจะไม่มีผลนะครับผู้ชม คือจะมีแต่เสียง boyfriend ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ mod mod Tabi vs Shaggy นะครับผมก็เป็นแบบ คือเขาน่าจะยังทำไม่เสร็จนะครับ ถ้าเขาทำเสร็จแล้วน่าจะมีเนื้อเรื่องเพิ่มมากขึ้นนะฮะก็ ใครอยากดูนักเรื่องก่อนใครก็กดตาม sub ช่องผมหรือว่ากดไลค์นะครับคลิปผมให้ด้วย <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หรือใครอยากดู คลิปอื่นในช่องนะครับ ก็มีทั้ง Roblox ทั้ง จี ที เอ วี Minecraft Minecraft ตอนนี้ไม่ทันลงพูดหลายคลิปแล้วอ่ะก็สำหรับวันนี้ใครชอบกดไลค์ครับผม บ๊ายบาย